เริ่มโตแล้วคุณโยม น้องเณรเรา เริ่ม อาหารดี นมดี ไข่ดี แล้วก็นอนดี เรียนเป็นรอง ท้องเป็นหลัก เก็บมาฟูมฟัก เหมือนหมาน้อยตกน้ำ เอามาขัดมาถู ลงไข่ลงนม ลงสกอตไบรท์ อันนี้ ชื่อโลมา อันนั้นชื่อแพนด้า โลมากับแพนด้า ไปบิณฑบาตที่วัดอีก13อยู่นี่13เดี๋ยวก็มา หยุดเรียน4วันเข้าพรรษาเนี่ย คิดว่าจะพาไปไหน ให้ได้ ไปเที่ยวบ้างให้ได้ เรียนบ้าง เอาไว้นี่ก็นอนอย่างเดียว กำลังจะทำโรงเรียนน้องเณรเพราะว่าเขาจะมาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เป็น ภาระหน้าที่ในการ สร้างศาสนทายาทสืบศาสนา น้องเณร ที่เข้ามาเนี่ย ให้ได้รู้ว่ามีคนดูแลรักษาเรา มีคนฟูมฟักปกป้องคุ้มครองสนับสนุนส่งเสริมทำนุบำรุงอุดหนุนจุนเจือเกื้อกูล มีแต่สิ่งดีๆปลอดภัยอยู่ที่บ้านก็ไม่ปลอดภัย ใครรู้ ว่าตัวเองโชคดีก็จะเป็นคนโชคดี แต่ใครไม่รู้ ว่าตัวเองโชคดีก็จะเป็นคนโชคร้าย หมดเวลาหมดโอกาสหมด บุญวาสนาไป ฉะนั้นก็ เป็นโอกาสของลูกเณร ญาติโยมที่นั่งอยู่ ข้างหน้าเรา มาด้วยความศรัทธาด้วยความ รักมาด้วยความบริสุทธิ์ จิตใจที่ผ่องใส ฉะนั้นลูกเณรให้รักษาศรัทธาช่วยกัน ไม่ต้องสั่งแกร็บสั่งออนไลน์มาก ตอนนี้ ไม่มีโทรศัพท์มือถือกันแล้วริบหมด ไม่มีใครมาส่งแกร็บรอบดึกแล้ว ไม่งั้นแล้วก็ ดักจับไม่ทัน เด็กยุคนี้เป็นอย่างนี้แหละคุณโยม เด็กยุคนี้เป็นอย่างนี้ ดีนะไม่มีโดรนมาส่ง ถ้ามีโดรนมาส่งแล้วก็หาไม่เจอเลย ดักข้างล่างมาข้างบนอะไรเงี้ย ลักประตูโน่นมาทางเพดานโน่น ทางหลังคาโน่น ต่อไปก็ไม่แน่หรอก ส่งทางหน้าต่างเลยโดรนเนี่ย โลกมันวิวัฒนาการไปเยอะแยะ ตามไม่ทัน ฉะนั้นพระเราเนี่ยเป็นเหยื่อ พระเราเนี่ยเป็นเหยื่อ รู้ไม่ทัน โยมได้อ่านข่าวอยู่ใช่ไหม ต้นไม้ใหญ่ล้มคลืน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  มีคนคนเดียวถือเลื่อยเข้าไป <laughs> มีผู้หญิงคนเดียวถือเลื่อยเข้าไป ตัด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  ต้นไม้พังระเนระนาด จริงบ้างไม่จริงบ้าง จริงบ้างไม่จริงบ้าง เนี่ยเห็นไหมว่ามนุษย์เราเนี่ย มันเป็นอะไรที่ จะต้องทำความเข้าใจ อาตมาภาพก็ เห็นภัยของ การใช้สื่อ คนที่มาหาพระก็กราบ กราบแล้วกราบอีก พระก็ตายใจ มันเหมือนนายพราน ที่หลอกล่อให้ เอาเหยื่อ ไปให้สัตว์แล้วก็ยิงสัตว์ เหมือนคนตกปลา ในเหยื่อนั้นน่ะ มันมีเบ็ดอยู่ แต่ปลามองไม่เห็นเบ็ด เห็นแต่เหยื่อ เช่นเดียวกันบางที ลาภสักการะที่มา พร้อมกับเหยื่อ พร้อมกับเบ็ด เหยื่อที่มาพร้อมกับเบ็ดเนี่ย จะต้องมองให้ทะลุ ต้องฝึกหนักให้เห็น คนที่ บวชอยู่ก็ดี บวชเป็นพระเป็นเณรก็ดี ก็ มีกิเลส ถ้าสติไม่ดียับยั้งชั่งใจไม่ได้ ก็จะเป็นภัยแก่ตัวเอง ฉะนั้นทุกคนเนี่ย ก็ต้องรักษาตัวเอง แม้แต่ ในครอบครัวภรรยาสามีก็ต้องรักษา ศักดิ์ศรีเกียรติยศของตัวเอง ไม่ให้เกิด ความระแวงสงสัย ไม่ให้เกิดความขัดข้องใจ ระหว่างกันและกันเนี่ย เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นพวกเรา ปฏิบัติธรรมข้อใดก็ไม่สำคัญเท่ากับข้อ ไม่ประมาท ถ้าเราไม่ประมาทมีสติอยู่ทุกเมื่อรู้ว่า เราเดิน อยู่หน้าผา ก็ต้องระวังลมแรงก็ต้องระวังลื่นก็ต้องระวัง ไม่ใช่สะดวกใจ สะดวกสนานเพลิดเพลินจนเผลอสติ อันนี้ตกหน้าผาแน่นอน กระดาษลิงยังตกต้นไม้ เพราะว่าเล่นกันเพลินกระโดดไปกระโดดมา จับผิด เมื่อวานนี้อาตมาภาพก็ไป คุยกับพระที่ท่าน ถูกตำรวจจับให้กล่อมให้ลา ฟังแล้วก็น้ำตา ตกในเพราะว่า ไม่ให้ดู ไม่มีหลักฐานไม่ให้ดูเพียงแต่ว่าบอกว่าให้ สละ ถ้าสละแล้วก็ไม่มี คดีความ ถ้ายังฝืนต่อไปก็จะมีคดีความ ผู้หญิงไม่มีโทษอะไรไม่มีใครแจ้งอะไรแล้วก็ ที่จริงพระเนี่ยถ้าต้องอาบัติก็เป็นหน้าที่ของพระ จัดการกันเองไม่ใช่ตำรวจ แต่นี่ใช้อำนาจบ้านเมือง ก็แปลกๆอยู่เหมือนกันว่า ระบบภูมิคุ้มกัน ของ พระเนี่ยจะเป็นอย่างไร ในอนาคตพระที่อยู่ต่อไปเนี่ย จะอยู่อย่างไรให้ปลอดภัย จะอยู่อย่างไรให้มั่นคง เพราะเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธา พระเสียก็คือศรัทธาเสีย พระเสียเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่ศรัทธาเสียเนี่ยเป็นเรื่องส่วนรวม อันนี้ก็เป็นข้อคิด ที่ พวกเราทั้งหลายต้องตั้งสติ ให้ ดูว่าส่วนรวมคืออะไรแล้วก็ส่วนตัวคืออย่างไร ไม่ต้องไป เสื่อม หรือท้อใจ เหตุที่มันเกิด แบบนี้มีมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ 2,500 กว่าปีมาแล้ว มีทั้งราคะโลภะโทสะโมหะ ทั้งการเมืองทั้ง ลัทธิความเชื่อ ขนาดในเขมรก็ไม่เหลือพระ พม่าก็ สู้กัน อย่างหนัก ลังกานี่แทบจะเรียกว่าไม่มีพระต้องมาขอจากประเทศไทย ในเวียดนาม พระต้องประท้วงด้วยการเผาตัว เอาตัวเองเนี่ยไปนั่งกลางถนนแล้วก็ให้ลูกศิษย์ราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผา ทุกอย่างไหม้หมดยกเว้นหัวใจ ตอนนี้หัวใจของพระใจสิงห์รูปนั้นก็ยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์ เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ เช่นเดียวกันบ้านเราก็มีหลายยุคหลายสมัย ก็เล่าให้ญาติโยมฟังสั้นๆน้องเณรประนมมือขึ้น ยะถาดังๆพร้อมกัน ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานัง อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ยุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สัพพะทา ทุกขะโรคะภยา เวรา โสกา จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เต
สา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมา nubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พวกเราคือรากแก้วพุทธศาสตร์ คือศาสนทายาทฉลาดเฉลียว บวชสร้างอุดมการณ์เป็นหนึ่งเดียว คือเชี่ยวชาญในหลักพุทธธรรม อันช้างเผือกเชือกงามนั้น ต้องด้นด้าแสวงหาจากป่าดงพงพนา มาขับเคี่ยวฝึกฝนญาณ